สวัสดียามเย็นครับ หมูยิ้มป่าลั่น เหมือนเดิมครับ ดักหนู จะมาซ้ำหมายเดิมนะครับ หมายที่เราดักเจ็ดหลังได้ทุกตัวเลย อยู่ตรงนี้นะครับ ทับเนี่ย อันนี้ผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ แต่ก็ยังไม่ได้ดูเลยว่ามีป่ะแถวนี้ แต่ยังไงก็ จะไปลงที่เดิมก่อน หมายที่ซ้ำ ที่จะไปซ้ำ ดูว่าตัวยังเหลือไหม เหลือแล้วมัน จะโตขึ้นมาเยอะไหม ไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะครับ หมายซ้ำเนี่ย ในตัวก็ถือว่าหมานแล้วเราจะ มันไม่ได้มียังไงล่ะ ที่ลงมันไม่ได้มีมากอ่ะ มันค่อนข้างแคบอ่ะ ลงได้ไม่กี่หลัง เหมือนเดิมครับเหยื่อ เป็นเหยื่อข้าวโพดแห้ง เดี๋ยวนี้ใช้น้ำหอม หกจี ครับ นะครับ อาวุธเรา อืมเดี๋ยวให้ดูครับ น้ำหอมกับเหยื่อ ให้ดูน้ำหอมกับเหยื่อเหยื่อนี่ก็มีทั้งใหม่ทั้งเก่า ปนกันนะครับ ที่ใช้แล้วก็ด้วยครับ นี่นะครับ ข้าวโพดแห้ง มีขี้ใต้ด้วยนะครับ มีขี้ใต้นี่เราจะเลือก เลือกเฉพาะที่ว่ารอยกัดใหญ่ๆครับ โอเคครับ ติดตามครับ เดี๋ยวไปลุยป่ากันเลย เดิน เข้าไปเนี่ยเลาะกำแพง ติดตามครับ เรียบร้อยครับ วางที่เดิมทั้งหมดเลย ที่เดิม นี่ก็ที่เดิมนะครับถ้าได้ดูคลิปที่แล้ว แล้วก็นี่ที่เดิม เห็นข้าวโพดเหลืองๆอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เลื่อนไปวางตรงไหน อ่าลืมละวางตรงนี้ครับ อ๋อเลื่อนไปวางตรงนู้นครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเช้าครับ แล้วก็ไอ้จุดแรกๆมันก็มี โอเคครับ เช้าว่ากันใหม่ ถ่ายย้อนแสงดู มันก็รอยเก่าๆเนี่ยเนาะ นี่มันหมดตัวไปแล้ว เดี๋ยวก็รู้ครับเช้ามีไม่มี ตามครับ อ่ะกับดักเหลือนะครับ กับดักเหลือเดี๋ยวผมจะลอง นี่นะครับ หนูต้องขาวต้นไม้ นี่นะครับมันจะติดน้ำแล้วมันก็เป็นป่าพุ่มๆขึ้นมาอย่างเงี้ย จะวางมันติดๆกันอย่างเงี้ยนะ เห็นไหมครับ ยาวไปนู่นเลย วางทีๆเลย ในตัวนึงก็เอาละ ผมจะมุดลวดหนามเข้าไป <laughs> อืม นี่ครับรั้ว ต้องมุดลวดหนามนะครับ โอเคครับติดตามครับ หลังสุดท้ายครับของหนูทองขาว คาดหวังไว้ คาดหวังไว้แค่หลังเดียวนะ นี่ครับแล้วผมต้องเลาะกำแพงกลับอีก เลาะไปนู่นอ่ะผมวางมาทั้งหมดน่าจะสี่หลังนะ อันนี้กลับมันเหลือนะครับที่ผมวาง วางดักเล่น เราจะมีตัวไหม โอ้ยย้อนแสงด้วย ลุกเลยครับ มันต้องแหวกอ่ะ นี่หลังที่สาม โอ้โห หนูเสื้อผ้าผม ส่วนหนึ่งสองอยู่ใกล้ๆกันเลย นี่เลย แล้วก็ ตัวเหลืองๆอ่ะ คาดหวังไว้หลังเดียว กลับมันเหลือ วางวางมันไป หาลุ้นกันเช้าครับ สวัสดีครับ ลุ้นสวัสดียามเช้าครับถึงที่หมาย ยามกับดักกันเช่นเคยครับ มาลุ้นกันที่จะมีตัวเหลือไหม จากหมายนี้เที่ยวแรกลงไป ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ยามรอบเดียว นี้รอบสอง ที่มาลงแล้วก็ยามเช้าทีเดียวเหมือนกันจะมีตัวไหม ว่าแล้วจังเงียบ ชิโจ้ได้หนึ่งตัว ก็ยังมีตัวอยู่นะครับ เห็นไหมครับ อืม หนึ่งเต็มนะครับ หลังนี้ไม่ติดนะครับ ลงใกล้ๆกันเลยนะครับ เห็นกันจะจะไปเลย อันนี้ก็เป็นพุกใหญ่เหมือนกันครับ รุ่นลูก ดูตรงนี้ เงียบนะครับวางติดติดกันเลย นี่ติดนะครับ มดเจาะอีกแล้ว ติดแต่หัวค่ำ ยังมีตัว นี่ให้กระโพดหวง ลบกระมดเพื่อแย่งกระโพด อะไรนะ ตรงไหนอีกตรงไหนอีก ว้ายลั่นพลาดครับ เป็นไปได้ไง เป็นไปได้ไงหลังนี้ลั่นพลาด เห็นไหมครับ เออ หลังนี้ไม่ลั่นนะครับ เฮ้ยลั่นพลาดเป็นตัวเดียวกันไหม จำไม่ได้ลงตรงไหนมั่งเออนี่ไงครับ นี่ตังนึง มีแต้มนะ เออ ไม่คิดว่าจะมีตัวอีกเนี่ย มดเต็มเลยครับ ชิบ ลั่นพลาดเป็นหลังครับน่าจะได้ เดี๋ยวไปติดตาม ผลงานหนูท้องขาวกันต่อครับแล้วค่อยสรุปผลงานครับ ถึงหมายหนูท้องขาวแล้วครับไม่มีผลงานนะครับสองหลังเก็บมาแล้ว หลังนี้ลั่นนะครับแต่ไม่ติดไม่รู้ว่า ลั่นเพราะอะไร กลัวจะเป็นตัวเฮ่นะครับมันโดน นะครับดักติดติดกันแล้ว ไม่มีผลงานนะครับ น่าจะมีตัวกวนเยอะ โอเคครับเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันข้างนอกครับ สรุปผลงานกันครับ ซ้ำหมายเดิมรอบสอง วันนี้ได้แค่ครึ่งเดียวของ รอบที่แล้วครับ รอบที่แล้วได้ร้อยเปอร์เซ็นต์รอบนี้ไม่ถึง รอบนี้ประมาณสี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกแต่เช้ามืดนะครับ มดกัดกันละ นี่นะครับไม่ได้มายามก็เป็นอย่างนี้แหละอันนี้น่าจะติดทีหลัง อันนี้ติดก่อน สามแต้มครับ ตัวสวยๆกำลังผัดเผ็ดครับกระดูกกรอบๆหมายนี้ก็คงจะหยุดอีกยาว น่าจะหมดตัวหรือไม่ก็เหลือน้อย แต่กลับมันลั่นไปอันนะครับ ถ้าติดก็ได้สี่ได้ละเสียดายไม่อยู่ โอเคครับ ติดตามครับ ตามกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับ ติดตามมันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ